แอป InnovestX ใหม่ รู้รอบ รู้ลึก รู้จริง ทุกมิติข้อมูลเพื่อตัดสินใจลงทุนได้แม่นยำ ทั้งข้อมูลราคา ปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยทางเทคนิค ความเห็นนักวิเคราะห์ และข่าวที่เกี่ยวข้อง ดาวน์โหลดเลยแอป InnovestX ใหม่
เรามาพบกันต่อนะครับกับผมเอทศพลนะครับเกี่ยวกับข้อควรระวังในการใช้ออปชันนะครับเพื่อนๆคงได้ฟังนะครับเรื่องของออปชันไปพอสมควรละหลายคลิปละพร้อมแล้วทุกคนเริ่มพร้อมแล้วแต่ว่าเวลาเราเทรดจริงๆเนี่ยอาจจะต้องมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ทำให้เราเนี่ย เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าเออเราควรจะต้องเข้าใจอะไรบ้างนะครับแล้วก็ระวังอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ควรระวังในออปชันนะในการเก็งกำไรเน้นนะครับสำหรับสายเทรดนะ การเทรดเนี่ยนั่นคือการเก็งกำไรซื้อถูกขายแพงหวังส่วนต่างนะครับหรือว่ามองตลาดจะลงเนี่ยขายแพงแล้วก็คิดว่ามันจะต้องลงนะครับแล้วกลับมาซื้อถูกไอ้เรื่องแบบนี้คือเป็นเรื่องที่ หวังส่วนต่างราคาเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่เราต้องระวังนะครับเรื่องเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องของความเสี่ยงนั่นเองออปชันนะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยเก็งกำไรบนพรีเมียมเราเห็นว่าพรีเมียมเนี่ยนะตัวอย่างในก่อนหน้านี้เนี่ยในหลายๆคลิปเนี่ยพรีเมียมเนี่ยเเราใช้เงินส่วนน้อยมากๆเลยร้อยหุ้นเนี่ย บนหุ้น Apple เนี่ย เราใช้เงิน สองหมื่น สามหมื่น เหรียญแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นตัวออปชันเนี่ยนะครับเราใช้เงินเพียงแค่ประมาณสัก สองร้อย สามร้อย เหรียญเท่านั้นเองเพื่อให้เราได้หุ้น Apple มีสิทธิ์ซื้อหุ้น Apple มาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเงินที่ใช้เนี่ยนะครับ สำหรับตัว ออปชันเนี่ยใช้เงินน้อยกว่าค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เองเนี่ยเราเห็นว่าถ้าเพื่อนๆมีเงินเท่ากันแล้วไม่ได้ไปซื้อหุ้นนะครับมาซื้อออปชันเนี่ยเรื่องแบบนี้มันจะทำให้เราอ่ะบางทีเนี่ยเราก็อาจจะมีการเทรดที่ มากจนเกินไปไซส์มันใหญ่เกินไปที่เราเผลอนะครับเรื่องแบบนี้จึงทำให้บางทีเนี่ย portfolio ของเราเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะผิดทางหรือว่ามีโอกาสที่จะทำให้มันไม่เป็นไปตามคาดได้เพราะฉะนั้นเรื่องความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับกรณีที่เทรดออปชันนะครับช่างต้องมีเรื่องของการคำนวณที่ดีนะครับแล้วก็เพื่อนๆอาจจะมี Excel นะครับเพื่อวางแผนตรงนี้นะครับไว้ในเครื่องคอมของเรานะครับสำหรับสายเทรดคงต้องมีการคำนวณตรงนี้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ ติดตามความเคลื่อนไหวจากการที่เราลงทุนหรือว่าเทรดตัวออปชันให้ดีนะครับ อันต่อมาปัจจัยด้านเวลานะครับออปชันเนี่ยข้อที่ต้องระวังมากๆเลยคือเรื่องปัจจัยด้านเวลานะครับที่เราเรียกว่า Time Decay นะครับสำหรับคนที่ลงทุนหุ้นเนี่ยนะครับหรือว่าที่เป็นพวก ดี ดับเบิลยู หุ้นนะ warrant เนี่ยอาจจะพอคุ้นเคยกันนะครับว่า ดี ดับเบิลยู หุ้น warrant เนี่ยพวกนี้นะครับหรือ option ใน ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย จะค่อนข้างที่จะเจอบ่อยๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยห่วงละแต่ว่าที่ห่วงคือสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยลงทุนพวกนี้เลยนะครับเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรณี option นี่นะครับกรณีที่เวลาเทรดเนี่ยนะครับ เขาจะมีปัจจัยด้านเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราเรียกว่า Time Decay Time Decay แปลว่าอะไรครับแปลว่า ถ้าหากว่า option ฉบับนั้นเนี่ยมีอายุคงเหลือนะครับแล้วปรากฏว่า อายุคงเหลือของ option เนี้ยเกิดเป็น out of the money out of the money หมายความว่าอะไรครับก็คือกรณีที่เกิดว่าไม่ ก็คือไม่มีใครใช้สิทธิ์อะนะครับแล้วปรากฏว่าเมื่อมีคนใช้สิทธิ์ปุ๊บเนี่ยนะครับ option ฉบับนี้เมื่อเวลาผ่านไปแล้วราคาหุ้นเนี่ยนะครับไม่ได้มีการเคลื่อนตัวก็คือราคาหุ้นอยู่นิ่งๆไม่ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้น option ที่ out of the money เนี่ยเมื่อคนไม่สนใจลองนึกภาพดูนะครับราคาพรีเมียมมันจะเป็นยังไงครับมันก็จะค่อยๆเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามกาลเวลานะครับตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับว่า Time Decay ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นกรณีเนี้ยนะครับคนที่เทรด out of the money เนี่ยนะครับก็จะต้องเผชิญเรื่องเกี่ยวกับพวก Time Decay เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่ เทรด out of the money เป็นหลักนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่าเป็น at the money ดีกว่านะครับก็จะไม่ค่อยมีเรื่อง Time Decay เท่าไหร่นะครับอ่านะครับก็จะบรรเทาไปได้เยอะอันต่อมาเรื่องความผันผวนนะครับความผันผวนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าถ้าเราเข้าใจเราจะเห็นว่าความผันผวนเนี่ยมันก็คือคือตัวผลักนะครับที่ทำให้ราคา option พรีเมียมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้าน call ด้าน put เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้เพราะฉะนั้น ความผันผวนที่สูงเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนชอบแต่ว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า option พรีเมียมที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับความผันผวนที่สูงขึ้นไปในเรื่องในทางปฏิบัติเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับบางทีเราเกิดความผันผวนที่เราเกิดขึ้นบางทีมันก็จะเกิดความผันผวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่ดีความผันผวนมันก็อาจจะ drop ลงนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่สงครามการค้าเนี่ยนะครับที่ทรัมป์โอ้เซอร์ไพรส์เราวันอีลุงตุงนางเนี่ยนะครับโอ้โหหุ้นมันก็มี panic ใช่ไหมครับความผันผวนมันก็ spike ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกอย่างกลับมาสู่แทบจะแบบว่าปกตินะครับความผันผวนมันก็ลดลงมาเรื่อยๆลดลงลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆคนที่เล่นในช่วงที่ สงครามการค้าแรงๆเนี่ยนะครับความผันผวนสูงพรีเมียมจะขึ้นสูงมากเลยและถ้าใครไม่ ทำการ take กำไรไปบ้างขายไปบ้างเนี่ยนะครับความผันผวนลดลงมาเนี่ยนะครับแล้วถือเฉยๆเนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้เองเนี่ยราคาพรีเมียมเนี่ยก็จะมีโอกาสเสื่อมค่าลง ตามความผันผวนที่ลดลงได้ด้วยนักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์สายเทรดเนี่ยก็จะต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยความผันผวนเนี่ยบางทีเพิ่มสูงขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่ดี เราชอบอยู่แต่ก็ไม่ได้บอกว่าความผันผวนนั้นมันจะอยู่กับเราตลอดเวลาใช่ไหมครับมันก็จะมีการลดลงได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เวลาเราได้ได้เงินแล้วเนี่ยนะครับมีมีกำไรจากพรีเมียมแล้วเนี่ยสายเทรดเราก็ต้องพยายามทยอยขายทำกำไรนะครับเพื่อเอาเงินเข้าพอร์ตบ้างนะครับ อันต่อมานะครับคือความเข้าใจในเรื่องของกลยุทธ์ที่เราใช้อันนี้ต้องต้องชัดเจนแล้วก็ต้องเข้าใจให้ให้ถ่องแท้จริงๆนะครับว่าเราอ่ะ มีความเข้าใจกลยุทธ์นั้นจริงๆไหมอะไรคือข้อดีอะไรอะไรคือข้อเสียนะครับเพราะถ้าหากเราไม่เข้าใจกลยุทธ์ตรงนี้อย่างถ่องแท้เนี่ยแล้วก็ใช้ผิดวิธีเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับนะครับความเสียหายใน portfolio ได้ซึ่งกลยุทธ์ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราแนะนำเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราอาจจะใช้นะครับที่เป็นแบบง่ายๆไปก่อนนะครับก็คือ ใช้ ซื้อ call option นะครับเมื่อคิดว่าหุ้นจะขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะใช้ซื้อแทนหุ้นนะครับเป็นในสัดส่วนที่อาจจะเป็นสัดส่วนที่เราจะซื้อหุ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาซื้อหุ้นแทนด้วยการใช้ซื้อ call option ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้เราเนี่ย ช่วยบรรเทานะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องความที่เราไม่เข้าใจเรื่องของ option ไปได้นะครับก็ค่อยๆศึกษา ทำความเข้าใจเรื่องของการคิดกำไรขาดทุนนะครับพฤติกรรมราคาค่าพรีเมียมนู่นนี่นั่นเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมาะคนที่เล่นหุ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็หุ้นในตัวนั้นอยู่แล้วแล้วเราก็ใช้พวกนี้นะครับมาช่วยซื้อแทนหุ้นตัวนั้นนะครับก็ทำให้เราสามารถเข้าใจกลยุทธ์พวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับอ่าพอทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยพอเราเริ่มเข้าใจปุ๊บเราก็จะสามารถใช้เครื่องมือตรงนี้ได้ดีขึ้นในกลยุทธ์อื่นๆต่อไปพอเราลองเล่นแบบ long only เป็นแล้วใน long call long put แล้วนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย step ถัดไปก็คงจะเป็นพวก protective put อ่าเราก็ค่อยๆศึกษาเพิ่มเติมนะครับหรือว่าทำพวก long straddle นะครับ long strangle อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สามารถทำเพิ่มเติมได้ในอนาคตนะครับอันต่อมานะครับข้อควรระวังอันต่อมาคือเลือก option ที่อายุคงเหลือที่เหมาะสมนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะว่า option เนี่ยมันมีเรื่อง Time Decay ใช่ไหมครับ ถือเฉยๆอยู่เฉยๆนะถ้าเป็นถ้าเราซื้อเรื่อง out of the money เนี่ยนะครับ Time Decay จะค่อนข้างแรงนะมันจะค่อยๆเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยอายุคงเหลือตรงนี้ต้องเหมาะสมนะครับก็ไม่สั้นจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าไปซื้อไกลมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าสั้นจนเกินไปเนี่ยนะครับ Time Decay ก็จะค่อนข้างแรงนะครับเพราะมันใกล้หมดอายุแล้วนะครับถ้าหากว่าซื้อไกลจนเกินไปบางทีมันก็อาจจะ เสียค่าพรีเมียมโดยไม่จำเป็นนะครับโดยธรรมชาติของ option ตัวไกลๆบางทีนะครับที่เป็นซีรีส์ไกลๆเนี่ยบางทีมันก็จะมีเรื่องของราคาพรีเมียมที่แพงนะครับที่แพงกว่าเมื่อเทียบกับพรีเมียมตัวใกล้ๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันต่อมานะครับในกรณีที่เราเรา exercise นะครับ exercise ที่นี้เนี่ยก็คือหมายความว่าเราใช้สิทธิ์นะครับต้องต้องไม่ลืมว่า กรณีที่เรามีเปิดให้กับตัว investor ทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเทรดกันเนี่ย option เนี่ยในตลาดอเมริกาเนี่ยนะครับจะเป็นจะเป็น physical delivery นะครับ physical delivery แปลว่าอะไรครับแปลว่าเราใช้เงินสด นะครับเพื่อซื้อหุ้นจริงๆนะครับเพื่อส่งมอบหุ้นจริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับสิ่งที่เราจำเป็นก็คือเราต้องมีมีอะไรครับมีเงินสดตรงนี้ให้เพียงพอด้วยนะครับกรณีที่เราบอกต้องการจะใช้สิทธิ์นะครับเราซื้อ call option strike price นะครับของหุ้น Apple ที่สองร้อยเหรียญถึงเวลาผ่านไปราคาหุ้น Apple ขึ้นไปโอ้ขึ้นไปสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเหรียญแบบนี้เราคงหวังจะใช้สิทธิ์ละนะครับเพราะว่ามันขึ้นไปเยอะมากแบบนี้สิ่งสำคัญคือนักลงทุนเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีเงินนะครับที่เพียงพอในการซื้อนะครับตัวหุ้น Apple เนี่ยที่สองร้อยเหรียญในจำนวนหุ้นที่เราซื้อ option ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องคำนวณแล้วแล้วก็มีเงินสดให้เพียงพอในการที่เราจะสามารถใช้สิทธิ์นะครับ ให้สามารถซื้อหุ้นจริงๆได้ตามที่ระบุไว้ นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของข้อควรระวังของการใช้ option ในการเก็งกำไร คิดว่าคงจะสามารถ ได้รับความรู้นะครับจากที่เรามีการเตรียมคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับ ยู เอส Option ไว้ให้พอสมควรแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ มีความพร้อมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตะลุยนะครับเข้าไปในตลาด Option ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามนะครับทุกช่องทางของ InnovestX ได้ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ